ให้เสียงภาษาไทยโดย CPE Square เฮ้ย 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 ชูเฮ้ย ทำได้แค่นี้เองเหรอ โอบิโตะ
โถ่เอ้ย
เล่อุบายดีไม่ใช่น้อย
โอบิโตะทางทิศ2 นาฬิกานะ
คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์ ฮะสำเร็จแล้วนะ ฮะ
ฮึเกือบโดนต่างหากแล้วนะ
อาจารย์คะคือว่าเมื่อกี้โดนแล้ว
โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย
พวกเธอทั้งคู่เนี่ยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เรื่องทีมเวิร์กเนี่ยฉันประทับใจมากเลยล่ะ เอาละต่อไปก็ เฮ้ย จากทางไหนกันนะ
คาคาชิ อาจารย์ วันนี้แหละวันที่ผมต้องชนะ
แอบซ่อนตัวอยู่เป็นเวลานานเพื่อจะดูกลยุทธ์ของฉันงั้นหรือ
เปล่าเลย ผมรู้ว่าอาจารย์เป็นคู่ต่อสู้ที่ยากเกินไปผมกำลังดูสองคนนั้นสู้ตั้งหาก
แล้วทำไมนายถึงไม่มาช่วยพวกเขาสู้ล่ะฮะ เฮ้ย
โดนแน่
เฮ้ยชุบชุบเฮ้ย เฮ้ยอะไรกัน ชุบ
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ ฝีมือไม่เลวเลยนี่นะแต่แค่เนี้ยยังเอาชนะฉันไม่ได้หรอก
ยังไม่หมดแค่นี้หรอก
ร่างแยกเงางั้นเหรอ
ถึงมันจะยังไม่สมบูรณ์ก็ตาม ได้เวลาปิดฉากแล้ว
ก็บอกแล้วไงเอาชนะฉันไม่ได้หรอก คาคาชิเธอแพ้แล้ว
ความเร็วระดับนั้นน่ะเหลือเชื่อเลย
ฮะ
เมื่อตอนนั้นสินะ โถ่
พิจารณาแล้วเรียบร้อย ระดับโจนิน ถึงจะมีผลงานและความสามารถที่มากมาย แต่ฉันคิดว่าเขาคงยังไม่พร้อม อีกแค่นิดเดียวเอง อีกแค่นิดเดียว งั้นเหรอ นิดเดียวงั้นเหรอ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันก็ได้รู้ว่าอาจารย์นั้นคือความรู้และความสามารถที่แท้จริง ที่จะทำให้ฉันเป็นนินจาที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ตอนนี้ฉันได้รู้แล้วล่ะ ว่าความหมายของนินจาที่แท้จริงน่ะคืออะไร